สวัสดีครับกลับมาพบกับ Volley FC อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 สัปดาห์ที่ 3 นะครับ ที่ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ โดยวันนี้นะครับทีมชาติไทยของเราก็เดินทางไปถึง ประเทศบัลแกเรียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ลงสนามฝึกซ้อมนะครับ โดย วันนี้ได้ทำการฝึกซ้อมเป็นเวลาทั้งหมดชั่วโมงครึ่งนะครับ เน้นที่การ รับบอลนะครับ ปรับการเคลื่อนที่ให้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเกาหลีใต้เนี่ย ตีบอลไม่หนักนะครับ แต่ว่าเน้นไปที่การเล่นบอลเร็วนะครับ แล้วก็จะมีการประชุมทีมเพื่อศึกษาเกมของเกาหลีใต้นะครับ ส่วนด้านความฟิตของนักกีฬานะครับ โค้ชด่วนก็ได้บอกว่าขอเวลาอีก 2 วันนะครับ เพื่อที่จะประเมินนักกีฬาที่พร้อมที่สุดที่จะลงสนามในวันพุธนี้นะครับ ด้านกัปตันชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะครับ ก็ได้กล่าวถึงทีมโดยรวมว่า สภาพร่างกายของเพื่อนๆในทีมเนี่ยปรับสภาพ ได้ดีนะครับ ฟื้นตัวได้เร็วนะครับ เรื่องสนามโดยส่วนตัว น่าจะสว่างกว่านี้ แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นคำพูดของพรพรรณเกิดปราชญ์ที่ได้ให้สัมภาษณ์นะครับ โดยทีมชาติไทยของเรานะครับ จะลงสนามพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ ในวันที่ 29 มิถุนายนนี้นะครับ ตรงกับเวลาประมาณ 3 ทุ่มตรงของบ้านเรานะครับ ช่อง GMM 25 ถ่ายทอดสดนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมติดตามเชียร์กันด้วยนะครับ ส่วนคนที่ ไม่สะดวกที่จะดูทางทีวีนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพยายามหาลิงค์ถ่ายทอดสด มาให้ดูกันนะครับ ถ้าได้ลิงก์มายังไง เดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ